สวัสดีครับพบกับผม KSGAMER นะฮะ นี่กลับอยู่ในเกม Raycity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาบิงโกนะฮะ บิงโกเครื่องนะครับ ผมไม่เคยคิดจะเข็ดหลาบนะฮะ เรามากดใบบิงกันก่อนเลย เป็นเครื่อง Z นะฮะ ผมจะมาบิงทั้งหมด สิบ สิบ อันด้วยกัน ว้าว เยอะไปเลยปะ สิบ ท่อ รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า เอาราคาท่อก่อนนะ ราคาท่อคือ ท่อละแสนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งล้านนะฮะ ใบบิงโกใบละแสนก็สองล้าน รวมเพชรอะไรพวกนี้ก็ประมาณ สิบ เอ็ม นะฮะ อี พี นี้หมดไปนะครับ แต่เพื่อความสนุกครับผม ผมจะเริ่มบิงโกเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูรางวัลใหญ่กันดีกว่า รางวัลใหญ่ก็คือ ท่อ Z อะธรรมดามันตอนนี้มันแสนสามใช่ แต่ถ้าเกิดเราบิงแล้วมันแบบข้ามขั้นไปได้อะ ขั้นต่ำคือหกล้านนะ แต่ถ้าท่อท่อเราอะได้ออฟที่ดีอะ ก็จะยี่สิบถึงเก้าสิบ เอ็ม ได้เลยนะฮะ โอเค นี่คือรางวัลใหญ่นะที่เราจะได้ แค่ให้มันข้ามขั้นครับผม เป็นสีน้ำเงินนะ ถ้าเป็นสีชมพูแปลว่าเราเจ๊งนะครับในท่อนั้น กดเลย บิงอันแรก หวังว่ามันจะมาแบบ easy easy นะ ในสิบชุดนี้ ขอให้ข้าไม่เกลือเถอะ ใน live stream ฉันเกลือมาเยอะแล้ว หวังว่าในคลิปนี้ฉันจะไม่เกลือกับเขานะ ไปสิบชุด เออบิงแล้ว มาลุ้นกันชุดแรก เอ้ย สีชมพู อันนี้คือเจ๊งแหละ อันนี้คือเจ๊ง เจ๊งเลย แล้วก็ อ่ะ ไปต่อ ไปต่ออย่าลีลา เสียเวลาไม่ดี ข้อที่สอง เกิดเถอะวะ สีน้ำเงินน่ะ มาเถอะวะ แต่มันจะไม่บิงสักที แค่บิงให้บิงก็ยากแล้ว หวังให้มันติดอ่ะ ฝันไปเถอะไอ้น้อง เอ้ย บิงแล้ว เอ้ย โอ้โห สีชมพู เริ่มหัวอุ่น เริ่มหัวอุ่นๆละ เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว สีชมพูนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ เจ๊ง แต่ถ้าแบบยิ่งออฟไม่ดีนะ ขายยังไงก็ขายไม่ออก เอาไปโยนทิ้งอย่างเดียว เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะบิงติดเมื่อไหร่ โอ้ ลุ้นว่ะ อย่าเจ๊งเลย ติดสักท่อก็ยังดี ในสิบชุดเนี่ย เออ มาละ เอ้ย สีชมพู โอ้ my god ยากจังวะ โอเค ชุดต่อไป ไปเรื่อยๆ อย่ายอมแพ้ เราไม่เคยจะยอมแพ้อยู่แล้ว คนเรานะ บิงทั้งทีมันก็ต้องมาดิวะ ไป เปลืองเพชรน้ำเงินมากเลย รู้สึกเสียดายเพชรน้ำเงินมากเลย เฮ้ย บิงแล้ววะ ปิง เอ้ย สีชมพูอีกแล้วแม่งเอ้ย ออฟไม่ดีด้วยนะ สี่อันออฟไม่ดีแล้วกัน ไปต่อ อืม มาหน่อยเถอะวะ นี่ชุดที่ห้าแล้วเนี่ย เกลือมาสี่ชุดติด ข้ามขั้นนี่คือแบบมหาเศรษฐีอะบินมาแล้ว เอ้ย สีชมพูอีกแล้ว แม่เจ้าโว้ย ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งนัก ทำไมท่านถึงทำกับข้าแบบนี้ ท่านติดให้ข้าหน่อยเถอะ ข้าไหว้ละ ข้าลงทุนไปเยอะ กับการบิงท่อ แต่ท่านไม่ติดให้เราเลย ขอร้องละ ใบนี้มาเถอะ จะได้ลบคำสบประมาทว่าไม่เคยบิงได้สักที บิงละ อืม เอ้ย หินผุพังเลยหนักกว่าเดิมอีก โอ้โห เอ้ย ไปต่อ อย่ายอมแพ้ เหลืออีกแค่สี่อัน สี่อันสุดท้าย ถ้าเจ้าไม่มาก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วนะ ไป ต้องมาละ ต้องมาเท่านั้น ต้องมาเท่านั้น ฟังคำพี่ไว้ ปิงละ เอ้ย หินผุพัง โอ้โห อะไรมันเจ๊งได้ขนาดนี้วะเนี่ย สามชุดสุดท้าย แล้วเราก็จะลงไปนอนกองกับพื้น มาเถอะ ครั้งที่เจ็ด บิงไป กดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะบิงโกเสร็จ เออ บิงแล้ว แล้วมันเป็น เอ้ย ท่อชมพูอีกแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย ครั้งที่แปด ได้ครั้งที่เก้า จะหมดละ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด มันจะเจ๊งจริงเหรอ บิงโกสิบครั้ง มันจะไม่ได้เลยเหรอ ไม่มาจริงเหรอ ผมขอถามพี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง พี่จะไม่มา ไอ ดี ผมจริงๆเหรอ เพชรน้ำเงินหมดแล้ว บิงโกสีชมพูอีกแล้วแม่งเลย อ๋อเหลือชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายเราจะไป ซื้อเพชรมาทีละเม็ดเลย จะได้ไม่ต้องมาตกค้าง เซ็งว่ะ ติดโคตรยากเลยอะ อันนี้แบบพูดจากใจนะ เพชรน้ำเงิน เดี๋ยว เพชรน้ำเงิน ซื้อแบบเป็นเม็ดเลยนะ อันละเท่าไหร่ สี่หมื่นโอเคได้ เฮ้ยมันไพลินมันเหลือเศษเม็ดหนึ่ง น่าจะเป็นตอนที่เรา drop มาได้ เออ ไม่บินง่าย ไม่บินง่ายว่ะ เออ ไม่บินง่ายบอกเลย ดวงไม่มี ดวงไม่มีก็ต้องไม่มีให้สุด อืม เออ บิงละ ชุดสุดท้าย ขอลุ้นแบบนี้หน่อย เออ เสียงแบบนี้ เอาละ ชุดสุดท้าย อ่า ยับเยินยูยี่ไม่มีชิ้นดี โอเคครับ ชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวคลิปใหม่เดี๋ยวค่อยมาลงทุกวันนะครับเราก็จะกำหนดเวลาไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะ ประมาณช่วงเย็นๆนะครับจะมาไลฟ์กันให้รับชมกันเหมือนเดิมนะโอเคครับยังไงวันนี้ก็ บอกได้คำเดียวว่า มันเจ็บที่หัวใจเจ็บมาก แต่เราก็สู้ต่อไปฮะทุกคนสามารถ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการแค่กดซับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ก็พอฮะแล้วก็พูดคุยกันได้นะฮะคอมเมนต์ข้างล่าง โอเค แล้วเราจะมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดูนะครับวันนี้ไปละ บายครับ